ดาราหนุ่มฮอต คัมแบ็กวงการบันเทิง หลังกลับบ้านรักษาจิตใจ สอง เดือน อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างจิมมี่กานต์ กฤษณพันธ์ ที่ก่อนหน้านี้ต้นสังกัดดูมันดิด้อนจดหมายชี้แจงหนุ่มจิมมี่ขอพักงาน เพื่อกลับไปดูแลสภาพจิตใจที่บ้านเกิดจังหวัดระยอง ล่าสุดหนุ่มจิมมี่เปิดใจผ่านสื่อถึงความพร้อมการกลับมาในวงการบันเทิงอีกครั้ง หลังหายไปนานถึง สอง เดือน เคยคิดไหมว่าเราอาจจะไม่ได้กลับมาทำงานตรงนี้แล้ว แต่ถ้าเราทิ้งทุกอย่างก็จบเลย ปัญหาจบ ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว เพราะเราไม่รู้ว่าชอบอะไรอีกแล้ว อยู่ที่บ้านเราก็เล่นกับหมาฮิวใจ จนเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราขาดในชีวิต มันคือการที่ได้มาทำงาน ได้มาเจอผู้คน เพิ่งมารู้ตัวจริงๆ ว่าเราเป็นคนชอบการแสดง ก็ในระยะเวลาที่มันผ่านมานี่แหละครับ ที่เราขาดมันไปเราก็รู้แล้วว่าอะไรที่จะมาเติมเต็มเรา
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O.